สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาพบพ้อกับยายแพรพาแซ่บค่ะ มื้อนี้เมนูง่ายๆ กินคล่องๆคอเนาะค่ะ ผัดเปรี้ยวหวาน อ่า มาปอกแตงกันเลยจ้า ปอกแตงมื้อนี้ก็จะมีแตงแล้วก็หมูค่ะ เนื้อหมูหั่นบางเนาะค่ะ แล้วก็สิมีบักเขือเทศ แล้วก็หัวหอมใหญ่ พริกหยวกสองเม็ดเนาะค่ะ ขาดบ่ได้คือบักเขือเทศเนาะค่ะ ผัดเปรี้ยวหวาน เพราะว่ารสชาติมันก็ต้องออกนำหวานแล้วก็อมเปรี้ยวจ้ะเพื่อนๆ การหั่นแตงก็แล้วตั้งแต่เพื่อนๆเนาะค่ะ ชอบแบบหั่นแบบใด ตามใจชอบเลยค่ะ เมนูอาหารบ่มีตายตัว ขึ้นอยู่กับคนที่เฮ็ด จะเฮ็ดแบบใด มักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นจ้าเพื่อนๆ หั่นแตงแล้วก็สิหั่นมะเขือเทศจ้า ตามด้วยหอมหัวใหญ่จ้าเพื่อนๆ ปอกเปลือกลอกออกเนาะค่ะ อ่า แล้วก็หั่นหั่นค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆเนาะค่ะ บ่ต้องใหญ่หลายเนาะ เดี๋ยวมันจะขวางปากเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วจ้า พริกหยวกสองเม็ด มาลงมือทำกันเลยจ้าเพื่อนๆ ตั้งกระทะ หยดน้ำมันลงไปค่ะ เทน้ำมันลงไปจักหน่อย เจียวกระเทียมที่เราทุบไว้ค่ะ เจียวให้หอม ตามด้วยหมูที่เราหั่นไว้จ้าเพื่อนๆ ผัดพอหมูสุกเนาะค่ะ หมูสุกแล้ว ยายแพรก็จะตามด้วยพริกหยวกค่ะ เพื่อนๆ พริกหยวก หัวหอมใหญ่ อ่า มะเขือเทศก็สิลงไล่ๆกันไปเลยค่ะ ก็สิตามด้วยบักแตงเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เวลาก็เจ็ดโมงครึ่งแล้วค่ะ ยายแพรต้องรวบรัด เพราะว่าต้องไปทำงานเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่ว่าบ่ได้เร่งรีบอิหยังก็ คือต้องผัดหมูแล้วก็พริกหยวกนะคะ พริกหยวกไปก่อนจักหน่อย พอพริกหยวกสุกนี่ก็ตามด้วย อ่า บักแตง บักเขือเทศเนาะค่ะเนาะ หอมหัวใหญ่ แต่นี่แบบ เอาแบบรวบรัดเนาะค่ะ แต่ก็ตามสูตรเครื่องปรุงรสชาตินี่ก็สิคือๆกันค่ะเพื่อนๆเนาะค่ะ ก็มีน้ำมันหอยค่ะ นำด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เพราะว่าต้องหวานนำ แล้วก็ออกเปรี้ยวจากมะเขือเทศค่ะเพื่อนๆ นี่ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าเพื่อนๆ หน้าตาเป็นจั่งใดค่ะ น่ากินบ่ สวัสดีจ้า